ครับ ขณะนี้นะครับ คุณพ่อกำลังพาคุณลูกนะครับ ขึ้นเนิน แล้วก็จะสไลด์ <laughs> ถลาย snow racer ลงมา ก่อนหมด เดี๋ยว ช่วงอาทิตย์นี้อากาศก็จะเริ่มเป็นบวกแล้ว หิมะก็น่าจะเริ่มละลาย สูงไปแล้วครับผม โอ้โห วันนี้เล่นจุดสูงสุดเลย วันนี้เล่นจุดสูงสุดเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้นะก็เป็นเนิน ถ้ามีเนินเนี่ยก็จะมีเด็กๆมาเล่นได้ โอ้ย ลงมาแล้ว โอ้โห ลงมาแล้ว โอ้โห ดูหน้าภาวิน ดูหน้าภาวิน ไหนดูหน้าสิ โอ้โห ฟันออกปากเลยครับผม ฟันออกปากเลยครับผม ไหนดูหน้าหน่อยสิ ไหนดูหน้าหน่อยสิ <laughs> เย้ หนุกไหมลูก หนุกไหมลูก เอาใหม่ป่ะ เอ็งกงทินป่ะ เอ็งกงทิน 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 ภาวินมามาถ่ายรูปหน่อย ไม่มีแดดสวยดี ภาวินมามาถ่ายรูปหน่อย
ดีๆก่อน
ติตา
ภาวิน
ภาวินติตา ภาวินครับ ภาวินติตา ภาวินทำไมไม่ชอบมองทางนี้
ติตาติตาภาวินติตาติตาฮะ
ไปไปขึ้นไปขึ้นไป อ่ะขึ้นไป ไปได้ละ
เอาตีนทาง
อ่ะไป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 อีกรอบไปอีกรอบ เย็นหรือเปล่า หนาวหรือเปล่า วันนี้อากาศ-1แต่ความรู้สึกมันไม่ใช่-1เลยมันเหมือน-7 -8เลย หนาวมันไม่มีแดด โอ้โหเป็นไงครับเสียง ถ้ามาเล่นวันมีแดดมันก็จะอุ่นๆหน่อย กิจกรรม หน้าหนาว แต่ก็ไม่ใช่ว่าหน้าหนาวจะมีหิมะตลอดนะ มันก็จะบวกบวกลบลบ บางทีก็ไม่มีหิมะ บังเอิญช่วงนี้อากาศหนาวมาก หิมะตกแล้วมัน อากาศติดลบทุกวันมันก็เลย ยังมีหิมะเหลือ โอ้ยเย็นเย็นเย็น โอ้หนาวมาก ภาวิน ด้านบนนู้นก็เป็นถนนสัญจร ทางคนเดิน แล้วก็ ข้างไหน เอ๊ะ ข้างนี้ดีกว่าไม่เห็นว่า ไหนวะ มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว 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 เป็นไงครับ ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอลูกฮะ
มันมากเลย
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอครับ แค่นี้เหรอลูก แค่นี้เหรอลูกฮะ โอเค bye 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 ละสวัสดีครับผม